อาจจะบอกว่าการที่เราคิดว่าเฮ้ยอายุห่างกันเยอะฉันแก่กว่าเธอเยอะฉันดูแบบนู่นนี่นั่นมันเป็นความคิดของเรา ให้เขาสิให้เขาคิดว่าเราอะอายุกันเท่านี้มีความต่างกันแล้วยังไงต่อเราอะต้องให้เกียรติเคารพการตัดสินใจผู้อื่นไม่ใช่คิดไปเองพอคิดไปเองเรารู้สึกว่าเราไปตัดสินตัวเองละอย่างที่เราเรายังไม่อยากให้ใครมาตัดสินในสิ่งที่เราทำเลยอาจจะตัดสินเราผิดก็ได้ถูกไหมคะดังนั้นอะเราไม่ต้องไปตัดสินหรือไปคิดแทนใครทุกอย่างมันจะเป็นยังไงอะค่ะเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคนน่ะมันเป็นการเลือกกันและกัน
ค่ะ ถูกต้อง
การรู้สึกดีของกันและกันรักกันและกันให้คนสองคนเป็นคนตัดสินไม่ใช่เราคิดไปเองอยู่คนเดียว พี่จ๋าเก็ตไหม
ก็เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละถึงโทรหาอาจารย์อ่ะเพราะเป็นเป็นอาจารย์ที่พูดแบบตรงดีแล้วก็ชอบชอบความจริง แล้วก็ถาม
ค่ะ เดียวบางคนจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่จ๋า ดิวกันมานู่นนี่นั่นกันมาแต่สักพักหนึ่งเขาตกลงว่าเขาจะไม่สานต่ออ้าวแล้วเราก็ไปโกรธแต่ทั้งๆที่เราบอกว่า เรารักเขารักเขาก็ต้องยินดีกับสิ่งที่เขาเลือกในทุกอย่างที่เขาเลือกถูกไหมคะหากเขาเลือกอะไรเขามีอะไรตรงไหนอยู่แล้วมันยังถูกต้องตรงนั้นตรงนี้มันยังไม่ถึงเวลาเราเข้าใจเราก็เคารพการตัดสินใจเคารพความเป็นอยู่เคารพสิ่งที่เลือกของกันและกันไม่ใช่ว่าพอไม่ลงเอยกันไม่ได้เป็นอะไรกันเราจะไปเกลียดเขาซะเมื่อไหร่ไม่ลงเอยกันไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ความรักอย่างไรเงื่อนไขก็ทำงานตลอดความรักอย่างไรเงื่อนไขคือไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำตามที่ฉันต้องการหรือมาเป็นอะไรกันหรือลงเอยกันแต่เรายังมอบความหวังดีมอบความปรารถนาดี
อืม
support ทางใจความรู้สึกเออในเรื่องการงานดูแลอะไรช่วยได้แบบไหนตั้งอยู่บนความถูกต้องและดีงามสิ่งนี้ทำได้เลยค่ะและมันดีกับตัว
พี่จ๋าห่วงมาก
นี่นี่เป็นเกียรติอย่างยิ่งมากๆเลย
ทันทีพี่พูด ไม่ไม่ไม่ดูดวงกลัวดวงให้คนอื่นดูแล้วไม่โอเคเพราะว่าที่ว่าสิบถ้วยเนี่ยก็คือดูจากดูจบดู
คือ ขนลุกเลย
TikTok อะค่ะ
เอ้ย
ที่พาดูอะค่ะ
ขนลุกเลยขอบคุณมากๆนะคะพี่จ๋า เราคือปาดอะค่ะจะบอกพี่จ๋าว่า ทุกทุกท่านไม่ธรรมดามากๆหากได้คุยส่วนตัวกับปาด มันเป็นวาระของเขา เพราะว่าเขาจะต้องได้รับสารบางอย่างจากปาดหรือรับสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือเราครูครูบาอาจารย์ของเขาที่บอกผ่านปาดผ่านจิตเดิมแท้ของปาดอะค่ะ เนาะวันนี้ก็เลยดี
ค่ะคือคือ
ดีใจมาก
ค่ะก็ถึงยังไงก็แล้วแต่เห็นไหมดูจนได้ปกตินะไม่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 ได้ไม่เราก็ทีนี้จะคุยกับอาจารย์นิดนึงนะว่า
<laughs> ค่ะ
บาง
จ๋าหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกช้าๆคลายทุกความกังวลนะคะ อะไรที่เราอยากรู้ พอที่เราจะได้รู้เราจะได้รู้ค่ะ นะคะให้ส่งพลังงานเป็นพลังงานแบบ เบาสบาย นะคะหายใจออกทีไรก็ให้เป็น ความขุ่นข้องหมองใจความกระวนกระวายใจออกไปค่ะ และสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนออกช้าๆ